มาดูน้ำใจในวันชายแดนสงบค่ะ บรรยากาศท้องฟ้าแจ่มใส แต่ดูท่าทางจราจรจะหนึบหนับตามสไตล์ถนนเมืองไทย ที่รถค่อยๆไหลไปทีละนิด ระหว่างที่ทุกคนกำลังตุลักตุเลกับการจราจร สายตาก็ต้องไปสะดุดกับโมเมนต์สุดน่ารักของรถเก๋งสีขาวคันซ้าย กับรถกระบะพี่ๆทหารคันขวาค่ะ จังหวะนั้นเอง กระจกห้องโดยสารด้านหลังของรถเก๋งสีขาวก็ถูกลดลง พร้อมกับมีมือปริศนายื่นถุงพลาสติกใส ๆ ที่ข้างในน่าจะเป็นขนม หรือของกินอร่อยๆ ออกมาโบกหย่อยๆ ส่งสัญญาณไมตรีจิต พอพี่ทหารที่นั่งอยู่ท้ายกระบะเห็นปุ๊บ เรดาร์จับความน่ารักทำงานทันที พี่เขารีบลุกขึ้นยืนทรงตัวบนรถที่กำลังเคลื่อนตัวช้าๆ แล้วโน้มตัวข้ามขอบกระบะออกมาอย่างกระตือรือร้นเลยค่ะ จังหวะนี้คือลุ้นมากเหมือนดูฉากส่งไม้ผลัด เพราะต่างฝ่ายต่างต้องเอื้อมหากันสุดแขน ฝั่งคนให้ก็ยื่นจนสุดมือ ฝั่งพี่ทหารก็ยืดตัวลงมาคว้าถุงเสบียงนั้นไว้อย่างแม่นยำ เป็นการส่งมอบความสุขกลางอากาศที่smooth สุดๆ พอพี่ทหารรับถุงไปได้เรียบร้อย ก็กลับไปนั่งประจำที่พร้อมเสบียงถุงโต ส่วนมือใจดีจากรถเก๋งก็คงจะยิ้มแก้มปริอยู่แน่ ๆ เป็นภาพที่ตัดกับความน่าเบื่อของรถติดได้ดีมาก เห็นแล้วใจฟูสมกับข้อความในคลิปเลยค่ะ เรียกว่าอิ่มท้องคนรับ อิ่มใจคนให้ และคนดูอย่างเราๆ ก็พลอยยิ้มตามไปด้วยเลยค่ะ คอมเมนต์นี่บอกเลยว่าทุ่งลาเวนเดอร์เรียกพี่ค่ะ บรรยากาศในช่องคอมเมนต์คืออบอาวไปด้วยความรัก และความชื่นชม จนคนอ่านต้องยิ้มแก้มแทบแตก เริ่มจากทีมแรกที่เข้ามาคอมเมนต์กันอย่างล้นหลาม คือทีมอวยยศพี่คนขับรถเก๋งสีขาว ที่ต่างพากันเข้ามาชื่นชมในน้ำใจอันงดงาม หลายคนบอกว่าเห็นแล้วน้ำตาซึมบ้างล่ะ เห็นแล้วใจฟูสมชื่อคลิปบ้างล่ะ ยกย่องว่าเป็นภาพที่สวยงามที่สุดบนท้องถนน ที่หาดูได้ยากในเมืองกรุงที่แสนวุ่นวาย บางคนถึงกับบอกว่า นี่แหละคือเสน่ห์ของคนไทย ที่ไม่เคยทิ้งกันไม่ว่าสถานการณ์ไหน อ่านแล้วรู้สึกมีความหวังกับสังคมขึ้นมาทันที แล้วก็ขาดไม่ได้เลยกับทีมแซวพี่ทหารที่น่าเอ็นดูสุดๆ คอมเมนต์แซวกันเกรียวกราวเรื่องความไวในการรับของพี่แก หลายคนบอกว่า skill การทรงตัวและการเอื้อมรับของพี่ทหารคือระดับเทพ เป๊ะปังไม่มีตกหล่น เหมือนซ้อมรับเสบียงมาเป็นอย่างดี บ้างก็แซวขำๆว่าพี่ทหารคงหิวแหละดูออก หรือไม่ก็บอกว่าพี่เขาคงดีใจมากที่มีคนนึกถึง มีคอมเมนต์สาวๆ แวะมาหยอดคำหวานให้กำลังใจพี่รั้วของชาติกันเพียบ บอกว่าสู้ๆ นะคะ ขอให้ปลอดภัย พักผ่อนบ้างนะ ทำเอาช่องคอมเมนต์กลายเป็นพื้นที่ส่งต่อกำลังใจสีชมพูไปโดยปริยาย นอกจากนี้ยังมีคอมเมนต์สายฮาที่เข้ามาเบรกอารมณ์ซึ้ง โดยความขบขันแบบน่ารักน่ารัก เช่น แซวว่ารถติดขนาดนี้พี่ทหารคงมีเวลาแกะกินหมดถุงก่อนรถขยับแน่ๆ หรือแซวว่าคราวหน้าต้องเตรียมตะกร้าผูกเชือกหย่อนลงมาแล้วไหม จะได้ไม่ต้องเอื้อมให้หวาดเสียว สรุปโดยรวมคือคอมเมนต์ไปในทิศทางเดียวกันหมด คือชื่นชม ยินดี และอวยพรให้ทั้งคนให้และคนรับเดินทางปลอดภัย ปิดท้ายด้วยการขอบคุณเจ้าของคลิป ที่นำเรื่องราวดีๆ มาแบ่งปัน ให้พลังบวกกับชาวเน็ตได้ชาร์จแบตหัวใจกันทั่วหน้าเลยค่ะ ถัดมาเห็นวินาทีแรกก็ต้องร้องงุ้ยเสียงหลงกันเลยทีเดียวค่ะคุณพี่ เพราะภาพที่เห็นคือพี่ๆทหารรั้วของชาติ ในชุดลายพรางเต็มยศกำลังเดินฝ่าป่าฝ่าดงกันมาเป็นขบวน ตอนแรกก็นึกว่าจะมาในโหมดเคร่งเครียดลาดตระเวนชายแดนแบบดุดัน แต่ที่ไหนได้ ในอ้อมแขนของแต่ละคนไม่ได้กระชับอาวุธสงครามนะคะ แต่กำลังอุ้มก้อนความน่ารักนุ่มนิ่ม นั่นก็คือน้องหมาน้อยกันคนละไม้คนละมือเลยค่ะ พี่ทหารสุดหล่อที่เป็นคนถ่ายคลิป เขาก็เริ่มบรรยายด้วยน้ำเสียงอารมณ์ดีเลยว่า ดูครับแต่ละคน พร้อมกับโชว์ให้เห็นเพื่อนทหารด้านหลัง ที่เดินตามกันมาต้อยๆ ซึ่งพี่คนที่เดินตามมานี่คือยิ้มแก้มแทบแตก ในมืออุ้มน้องหมาลูกผสมตัวจิ๋วอยู่สองตัว สีน้ำตาลตัวหนึ่ง สีดำตัวหนึ่ง กอดไว้แนบอกราวกับไข่ในหิน ดูแล้วอบอุ่นหัวใจสุดๆ พี่คนถ่ายเขาก็แซวตัวเองและเพื่อนๆว่า นี่คือทีมงานตามหาน้องหมาน้อย พร้อมกับบอกคอนเซปต์สุดเท่ว่า ภารกิจหลังจากการสู้รบ คือฟังแล้วแบบ โอ้โห จบโหมดโหดปุ๊บ ก็สับสวิตช์เข้าโหมดมุ้งมิ้งปั๊บเลยนะคะเนี่ย พี่เขายังย้ำอีกว่า เลิกสู้รบก็มาตามหาลูกน้อยกัน จังหวะนี้เราจะได้เห็นหน้าน้องหมาที่พี่คนถ่ายอุ้มอยู่แบบชัดๆ น้องทำหน้าตาเหลิกหลักแบบงงๆ มึนๆ คิ้วขมวดนิดๆ เหมือนจะถามว่าพวกนุชจะพาหนูไปไหนคะเนี่ย แต่น้องก็นิ่งมาก ยอมให้อุ้มแต่โดยดี ไม่มีดิ้นเลยค่ะ สงสัยจะรู้ว่าอยู่กับพี่ๆทหารแล้วปลอดภัยหายห่วง ระหว่างเดินลุยป่าที่มีแต่ต้นไม้ใบหญ้ารกทึบ พี่เขาก็บ่นอุบอิบแบบน่าเอ็นดูไปด้วยว่า โอ้โห ลำบากลำบนมากเลยครับ ทางเส้นทางก็ ถึงปากจะบ่นว่าลำบาก แต่ดูจากสีหน้าและแววตาของทุกคนแล้ว บอกเลยว่าเปี่ยมไปด้วยความสุขและความเมตตาแบบทะลุจอเลยค่ะ เป็นภารกิจที่น่ารักเท่าโลกจริงๆ เห็นแล้วใจฟูยอมใจในความเป็นทาสหมาของพี่ๆทหารกล้ากลุ่มนี้ที่สุดเลยค่ะ ต้องบอกว่าลุ้นระทึกเลยนะคะ เห็นพี่ๆทหารแต่งตัวเต็มยศ ใส่เกราะเดินดุ่มๆเข้าไปในป่า นึกว่าจะไปปะทะกับใครที่ไหน ที่แท้ก็เปิดปฏิบัติการกู้ชีพเจ้าสี่ขา ที่นอนหมดสภาพอยู่บนผ้าสีแดงนี่เอง สภาพน้องคืออ่อนแรงมาก นอนนิ่งยอมให้พี่ๆทหารช่วยเหลือแต่โดยดี งานนี้พี่ทหารเขาก็ช่วยกันอย่างแข็งขันนะคะ ค่อยๆ ประคองผ้าแดงที่ห่อน้องไว้เหมือนห่อหมกชิ้นใหญ่ เตรียมจะเคลื่อนย้ายออกจากพื้นที่ ความฮามันอยู่ที่พาหนะนี่แหละค่ะ ไม่ใช่เปลพยาบาลหรูหราอะไร แต่เป็นรถเข็นสองล้อแบบ handmade สุดๆ ดูทรงแล้วน่าจะประยุกต์มาจากรถเข็นของหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่เพื่อคนไข้ VIP รายนี้ พี่ๆทหารยอมทุ่มสุดตัวค่ะ ช่วยกันอุ้มน้องวางบนรถเข็น จัดท่าทางให้อยู่สบายที่สุด แล้วก็เริ่มออกเดินทางกันเลย หนทางนี่ก็สมบุกสมบันสุดๆ เป็นทางดินลูกรังในป่า พี่คนที่ลากรถเข็นข้างหน้านี่ต้องใช้พลังแอนสุดฤทธิ์ ส่วนเพื่อนๆที่เหลือก็คอยประคอง คอยดันหลัง ช่วยกันคนละไม้คนละมือ ดูแล้วก็เอ็นดูทั้งคนช่วยทั้งน้องหมาเลยค่ะ น้องก็นอนนิ่งบนรถเข็นเหมือนรู้ว่า โอเค ฉันปลอดภัยละ วันนี้มีบอดี้การ์ดส่วนตัวเพียบ พอลากกันมาจนเหงื่อตก ก็มาถึงถนนใหญ่ที่มีรถกระบะจอดรออยู่ค่ะ ช็อตนี้คือการลำเลียงผู้ป่วยขึ้นรถ พี่ๆทหารก็ยังคงความนุ่มนวล อุ้มผ้าแดงขึ้นไปวางบนท้ายกระบะอย่างทะนุถนอม มีการเอามือลูบหัวปลอบขวัญน้องเบาๆด้วยนะคะ ประมาณว่าไม่เป็นไรนะลูก เดี๋ยวพาไปหาหมอแล้ว น้องหมาก็นอนมองตาแป๋ว ดูงงๆปนโล่งใจ ตัดภาพมาอีกทีคือวาร์ปมาถึงคลินิกสัตวแพทย์แล้วค่ะ คราวนี้เปลี่ยนทีมงานจากพี่ทหารมาเป็นพี่ๆผู้ช่วยสัตวแพทย์ รับช่วงต่ออุ้มลงจากรถกระบะ เข้าไปในห้องตรวจอย่างรวดเร็ว ขึ้นเตียงตรวจปุ๊บ คุณหมอก็จัดการให้น้ำเกลือทันที สภาพน้องตอนนอนบนเตียงตรวจนี่คือดูโรยราจริงๆค่ะ เห็นบอกว่ามีเห็บในอูด้วย สงสัยจะโดนสูบไปเยอะ พอจัดการปฐมพยาบาลเบื้องต้นเสร็จสรรพ พี่หมอก็อุ้มน้องเดินถือขวดน้ำเกลือชูสูงเลย พาไปส่งที่ห้องพักฟื้น จัดแจงปูผ้ารองกรงให้นอนพักผ่อนอย่างดี เรียกว่าจบภารกิจกู้ชีพจากชายแดนสู่มือหมอได้อย่างสวยงามและน่าประทับใจสุดๆเลยค่ะงานนี้